สบายดีทุกคน
สบายดีมื้อนี้พบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่านะ มื้อนี้พวกเฮาสิพาไปวัด
มาสู่
มหาโชค อยู่บ้านหยังก็
จ้ะ
บ้านหยังวะ
ผ่านยัง
เรื่องอะไรช่องทอง
อยู่เมืองอาสะพังทองนะ
บ้านทางแบงพังโฮ
แม่นบ่
บ้านทางแบงพังโฮ
บ้านทางแบงพังโฮ ตอนนี้กำลัง สิฮอดแล้ว มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแหน่จักมื้อ
ออกไปจังไดบัด
สิเป็นอะไรกะไปติดตามรับชมนำกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วนะตอนนี้ก็เป็น บอนเป็นขายเครื่อง
สองชุด ชุดละหกสิบ
เอาสุดนั่นบ่ได้มี วิธีแนะนำอะไรวะ แบบว่าเรา เกิดวันนั้นวันนี้บ่ได้มีวะ
เลือกเอา
มันแบบ
อ่าสาวพันจ้ะ
ตอนนี้อันเท่าไหร่
อะไรเจคันนี่บ่อันหกสิบ บ่ได้เลือกแบบว่าเกิดวันนั้นวันนี้บ่ มักสีใดหรอวะ มันช่วยเลือกหยังนี่แบบนี้ฮะ ทำไปที่ทาง เดี๋ยวตอนนี้เขามาฮอดวัดแล้วมาทำบุญ มาขอโชคขอพร
ตอนนี้อยู่ที่วัดมหาโศกเทมสังวานเนาะทุกท่าน ตอนนี้ก็วิวงามวิวสวย ตอนนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่ก็ถือว่า ไอซี่ แม่มูก็เอาออก
สบายดี สบายดีทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญ อยู่วัดมหาโศก
พี่นี่ก็บ่มีหยังหลายนะมีแต่มาทำบุญ เอาก็ไปหลายบอลมาแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เริ่มต้นของอาทิตย์ใหม่และก็เป็นมื้อเริ่มต้นของเดือนใหม่เนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าพากันมาเฮ็ดหับโชคและก็พากันมาไหว้พระขอพร มาขอโชคขอลาภเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าผ่านไกลไปไกลมาก็มาแวะได้เนาะเพราะว่าศรัทธาเพิ่นหลายเด้อวัดมหาโชคเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตเด้อ นี่เพราะว่าเกือบทั่วประเทศแล้วนะทุกคนแล้วก็ได้การรองรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งเนาะ นี่ ทีมงานเราก็มาแบบหลายคนเลยตอนนี้เราอยู่ที่ซ่องคำปานพาเลาะเด้อทุกคนเด้อ นี่ยืมซ่องเพิ่นก่อนมื้อนี้ นี่
ไปไปไป
ก่อนที่ทุกคนจะหับชมหรือว่าไปติดอ่าตามหับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเด้อ นี่เพื่อให้ทางเราเป็นกำลังใจ
เด้อขอให้ส่องให้ผ่านเด้อผ่านชั่วโมงผ่าน
นี
ตาม่
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะทุกคนเนาะ
แล้วอุ้ยบรรยากาศ
เฮ้ ขึ้นเทิงก่อน ขึ้นพระก่อนบ่ ขึ้นไปพระก่อน
พี่พระพระครับ กำลังสิขึ้นไป จุดธูปขอพร บรรยากาศหอมๆเลยกะ แดดกำลังอ่อน งาม บรรยากาศในวัด สงบงาม ลมเย็นขนาดดนๆได้มาเทื่อนึงกะ ขอเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ทุกคนเนาะ นี่พวกเพิ่นกำลังถ่ายรูปถ่ายห้อยกัน ว้าวคัก
งาม
วิวงามมาเลย
นี่ท่านี่ท่านี่ท่านี่ยืนนี่
น้องทองซีครับ ไอซีแหล่เนาะ <laughs> อันนี้เจ้าของโครงการเพิ่นเนาะเจ้าของทริปในครั้งนี้ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆ
สนับสนุนหลัก ตัวไหน นี่ตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่
ใครที่ยังบ่เคยมากะ สามารถเข้ามาเบิ่งบรรยากาศของเฮาได้เนาะตัวนี้อยู่ที่สปป.ลาวแขวงสะหวันนะเขตเนาะอยู่เมือง หยังเกาะเมืองอาสะพังทองอาสะพังทองเนาะ บรรยากาศโอ้คักคักคักพี่น้อง ไหว้พระ
ขอหลายๆมันจำไม่ได้
นั่นน่ะอยู่ว่าหมอ ต่อไปเฮาก็สิไปอันไหว้ องค์พญานาค ตอนนี้เฮากำลังไปไหว้องค์พญานาคหมู่ไปละ มาฮอดละ บรรยากาศพี่น้องโอ้ย สวยงามอลังการขนาด ส้มบรรยากาศอันสวยงามอลังการเลยเนาะอ๋อ คักอีหลีคักอีหลี สวรรณเขตเฮาก็มีแบบนี้เฉย ไปกันเลยไปกันเลย เป็นทางย่าง จำลองคือ กับบ่อนอยู่ของเพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มากราบไหว้ องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะ จะมีคำ อธิษฐานขอโชคขอเฮงขอเงินขอคำ ไปไปกราบไหว้กันเลย ตอนนี้เราจะใส่เป็นหมากเบงดอกไม้สีแดง กับธูปสีแดง คนอื่นเอาสั่งมันหรอกสั่ง ต่อไปเราก็สิไปไหว้ พระอีกองค์หนึ่งเนาะ หมู่ก็มาไหว้ก่อนเฮาแล้วเราไหว้ ปู่เวสสุวรรณเราก็แล้ว บรรยากาศคักอีหลีพี่น้อง อากาศยามแลงก็กำลังเย็น อยากให้พี่น้องได้มา ลองสัมผัสเบิ่งจักเทื่อ ตัวนี้ก็ พระศิววลีเนาะ มากราบไหว้เพิ่น ไปไปกราบไหว้กันเลย ตัวนี้เขาจะใส่เป็นหมากเบงสีเหลือง สีส้มกับธูปสีส้ม แล้วการอันมากราบไหว้บูชาอันพระแต่ละองค์ในอันวัดมหาโชกเราแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบเพียงเท่านี้นะขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ฝากไปติดตามช่องของเราแหน่เนาะช่องคำปานพาเลาะ กดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อสำหรับ อี พี หน้าเราสิพาไปเฮ็ดหยังก็ฝากไปติดตามมันแหน่สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย